สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรม ทดลองวิทย์ประดิษฐ์สนุก ตอนแว่นขยายจากหยดน้ำ แว่นขยายที่แอดมินโรเซ่จะพาน้องๆมาทดลองทำกันในวันนี้นะคะ แตกต่างจากแว่นขยายทั่วไปที่น้องๆเคยเห็นกันเลยค่ะ โดยแอดมินโรเซ่จะใช้น้ำเป็นเลนส์ขยายภาพวัตถุ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และยังใช้อุปกรณ์ในการทำไม่กี่อย่างด้วย ถ้าน้องๆพร้อมกันแล้ว ไปลงมือทำพร้อมๆกันเลยค่ะ แฮร์รี่นอนอ่านหนังสืออยู่ในบ้าน เขามองหนังสือแล้วกระพริบตาไม่หยุด เจนนี่ทักขึ้นด้วยความสงสัย ทำไมนายอ่านหนังสือแล้วกระพริบตาถี่จัง เขาจึงตอบว่าตัวหนังสือมันเล็กจนฉันมองไม่เห็นนะสิ เจนนี่รีบไปเอาแว่นขยายอันใหญ่ ที่ทำจากกระดาษและพลาสติกมา แฮร์รี่อุทานเมื่อเห็นแว่นขยายอันใหญ่ยักษ์ โอ้โห นี่แว่นขยายจริงหรอ ทำไมอันใหญ่ขนาดนั้นล่ะ แฮร์รี่และเจนนี่ก็ได้อ่านหนังสือด้วยกัน โดยใช้แว่นขยายเป็นตัวช่วย น้องๆคงอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ว่าเราจะทำแว่นขยายจากกระดาษได้อย่างไร นั้นเรามาดูวิธีทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะขั้นตอนที่1นะคะ เราจะเริ่มจากการวาดรูปกรอบของแว่นขยายลงบนกระดาษแข็ง แล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดรูปแว่นขยายออกมา ไปต่อกันเลยนะคะกับขั้นตอนที่2 ก็คือการเจาะกระดาษส่วนที่เป็นเลนส์ของแว่นขยายออก ตัดแผ่นใสนะคะ ให้เป็นวงกลม และใช้เทปกาวติดกับกรอบแว่นขยายให้มิดชิดเลยค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนที่3นั่นเอง เมื่อติดเทปกาวเสร็จแล้วนะคะ หยดน้ำลงบนแผ่นใสของแว่นขยาย แล้วลองนำไปส่องตัวอักษรในหนังสือดูกันได้เลยค่ะ ว้าวว้าวว้าว ดูสิคะ ตัวอักษรในหนังสือตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยน้องๆสงสัยกันไหมคะว่าทำไมตัวอักษรถึงขยายใหญ่ขึ้น ก็เพราะว่าเลนส์นูนทำให้มองเห็นวัตถุมีขนาดใหญ่ขึ้น เลนส์เว้าจะทำให้มองเห็นวัตถุมีขนาดเล็กลง เมื่อเราหยดน้ำลงบนแผ่นใส จะเห็นว่าหยดน้ำมีรูปร่างคล้ายเลนส์นูน เมื่อมองผ่านหยดน้ำ เราจึงมองเห็นตัวอักษรหรือวัตถุมีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะแสงที่เดินทางผ่านหยดน้ำเกิดการหักเหนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ตัวอักษรที่น้องๆดูตัวใหญ่เหมือนกันหรือเปล่า น้องๆที่ได้ทดลองทำก็อย่าลืมเอามาอวดกันได้ในคอมเมนต์นะคะ แล้วพบกับกิจกรรมทดลองวิทย์ประดิษฐ์สนุกกันใหม่ในคราวหน้า สำหรับวันนี้ แอดมินโรเซ่ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ